สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญทางการเมืองคนหนึ่งของโลกเลยนะคะเอ่อสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนแห่งกัมพูชาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านเป็นผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานมากคนหนึ่ง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงหลักๆ มาจากสารานุกรมเสรีวิกิพีเดียภาษาไทยนะคะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจเส้นทางชีวิตที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ตั้งแต่สมัยยังเด็กจนกระทั่งก้าวลงจากตำแหน่งนายก แต่ก็ดูเหมือนจะยังกุมอำนาจสำคัญอยู่
เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากครับ เพราะชีวิตของฮุนเซนนี่สะท้อนการเมืองกัมพูชาได้ดีจริง ๆ ครับเอ่อมันแสดงให้เห็นความสามารถในการปรับตัว การอ่านเกมอำนาจที่เอ่อไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีไหมคะ ชื่อเดิมของท่านไม่ใช่ฮุนเซนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชื่อเดิมคือฮุนโบแนลบางก็ว่าคุณหนาน เกิดที่กำปงจาม ครอบครัวเป็นเชื้อสายจีนแต้จิ๋วครับเอ่อชีวิตวัยเด็กก็ไม่ได้สบายนะครับ ได้ยินว่าออกจากบ้านตั้งแต่อายุ สิบสาม
อ้าวเหรอคะ ไปไหนคะ
ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดในพนมเปญครับ ตอนนั้นก็มีเปลี่ยนชื่อด้วยเป็นริดเส้น
อ๋อ ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ท่านเข้าสู่เส้นทางการเมืองล่ะคะ คือตอนไหน
จุดใหญ่เลยก็น่าจะเป็นหลังรัฐประหารล้มเจ้าสีหนุปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ ตอนนั้นฮุนเซนอายุประมาณ สิบแปด ก็เข้าร่วมกับเขมรแดง ตามคำเรียกร้องของเจ้าสีหนุเองอะนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นฮุนเซนจริง ๆ จัง ๆ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
ไม่แค่แค่เข้าร่วมธรรมดา แต่ไต่เต้าขึ้นไปมีตำแหน่งด้วย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่นักรบตามอุดมการณ์คือขึ้นเป็นถึงผู้บังคับกองพัน ผ่านการรบมาเยอะมากเอ่อจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บเสียตาซ้ายไปข้างหนึ่งตอนสู้รบยึดพนมเปญปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ
ค่ะ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ประจำตัวท่านไปเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากร่วมรบกับเขมรแดงแล้วทำไมถึงตัดสินใจเอ่อหันหลังให้ล่ะคะหนีไปเวียดนามปี สองห้าสองศูนย์ นี่ถือว่าเสี่ยงมากเลยนะคะ
ครับ หลักๆ เลยคือความขัดแย้งภายใน แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือเขาไม่เห็นด้วยกับแนวทางการปกครองที่รุนแรง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพอล พอตนะครับ
อืม
การหนีไปเวียดนามนี่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ แต่มันก็เป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ด้วยนะ
โอกาสใหม่นี่คือ
คือการไปร่วมกับกลุ่มอื่น ๆ ที่เวียดนามหนุนหลัง ก่อตั้งแนวร่วมปลดปล่อยส พี เอ็กซ์ ขึ้นมาเพื่อกลับมาโค่นล้มเขมรแดงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับผม
อ๋อ คือเปลี่ยนข้างเลย แล้วก็สำเร็จด้วย
ครับ ครับ แล้วพอโค่นเขมรแดงได้เวียดนามก็เอ่อสนับสนุนฮุนเซนเต็มที่เลย
ค่ะ เห็นว่าได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเลยตอนนั้นอายุยังน้อยมาก
ใช่ครับ อายุแค่ ยี่สิบหก เองครับ ตอนนั้นถือว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่อายุน้อยที่สุดในโลกเลยนะฮะ
โห จริงเหรอคะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ แสดงว่าเวียดนามไว้ใจมาก
ครับผม แล้วนั่นก็เป็นบันไดสำคัญเลยที่ทำให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ในปี สองพันห้า ยี่สิบแปด หลังจากนายกคนก่อนคือจันสีถึงแก่อสัญกรรมไป
แต่เส้นทางก็ยังไม่ได้ราบรื่นเสียทีเดียวใช่ไหมคะ เพราะมีเรื่องข้อตกลงสันติภาพปารีสแล้วก็การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ถูกต้องครับ ตอนนั้นมีข้อตกลงปารีสเพื่อยุติสงครามกลางเมือง จัดการเลือกตั้งโดย ยู เอ็น ปรากฏว่าพรรคประชาชนของฮุนเซน แพ้การเลือกตั้งให้พรรคฟุนซินเปกของเจ้ารณฤทธิ์
แต่ท่านก็ไม่ยอมรับผลทันที
เอ่อไม่เชิงว่าไม่ยอมรับครับ แต่คือมันมีการเอ่อต่อรองอำนาจการเกิดขึ้นสุดท้ายก็ประนีประนอมกัน เป็นนายกรัฐมนตรีร่วมสองคน
อ๋อ มีนายกคนที่หนึ่งกับคนที่สอง
ใช่ครับ เจ้ารณฤทธิ์เป็นนายกคนที่หนึ่ง ฮุนเซนเป็นนายกคนที่สอง ซึ่งมันก็สะท้อนว่าอำนาจจริง ๆ ตอนนั้น มันไม่ได้มาจากผลเลือกตั้งอย่างเดียว ฮุนเซนยังคุมกลไกรัฐกองทัพส่วนใหญ่อยู่
ค่ะ แล้วการประนีประนอมนั้นมันก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหมคะ จนเกิดเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดการปะทะกันด้วยอาวุธในพนมเปญระหว่างกองกำลังของทั้งสองฝ่าย สุดท้ายฝ่ายฮุนเซนเป็นฝ่ายชนะ เจ้ารณฤทธิ์ต้องลี้ภัยไป ซึ่งหลายคนก็มองว่ามันคือเอ่อเหมือนรัฐประหารเงียบๆนั่นแหละครับ
ผลก็คือฮุนเซนรวบอำนาจได้เบ็ดเสร็จมากขึ้น
ครับ ชัดเจนครับกำจัดคู่แข่งคนสำคัญไปได้ แล้วพอมีการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พรรคประชาชนเอกก็ชนะ และฮุนเซนก็เป็นนายกเดี่ยวมาตลอดตั้งแต่นั้น ยาวนานมากๆ
ค่ะ ยาวนานจริงๆ ในยุคที่ท่านครองอำนาจยาวๆ เนี่ย เราก็จะเห็นภาพสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งคือเศรษฐกิจกัมพูชาก็เติบโตขึ้น แต่อีกด้านก็มีเสียงวิจารณ์เยอะเรื่องเอ่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน คอร์รัปชันอะไรพวกนี้
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจคือการเติบโตทางเศรษฐกิจส่วนหนึ่ง ก็มาจากการลงทุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากจีน ซึ่งเอ่อฮุนเซนก็กระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาก
ค่ะ การที่ใกล้ชิดจีนมากๆ นี่มีผลยังไงบ้างคะ
ก็ทำให้ได้แหล่งทุน ได้การสนับสนุนทางการเมือง โดยที่ไม่ต้องเออกังวลกับแรงกดดันจากชาติตะวันตกเรื่องสิทธิมนุษยชนมากเท่าไหร่ เหมือนเป็นสมการที่ซับซ้อนนะครับ ระหว่างการพัฒนาประเทศกับการรักษาอำนาจควบคุมเอาไว้
แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนล่าสุดเลยคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายก ส่งไม้ต่อให้ลูกชายคือฮุนมาเนต
ครับ แต่ก็ไม่ได้วางมือไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ยังเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนนะอยู่ เป็นประธานองคมนตรี แล้วล่าสุดก็ได้เป็นประธานวุฒิสภาอีก
ถูกต้องครับ นี่คือการสืบทอดอำนาจที่วางแผนมาอย่างดีมาก คือลงจากตำแหน่งนายกก็จริง แต่อิทธิพล บารมี บทบาทต่างๆ ยังอยู่ในโครงสร้างอำนาจหลักของประเทศครบถ้วนเลย
ค่ะ มีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ อย่างเรื่องปริญญากิตติมศักดิ์ที่ท่านได้รับเยอะมาก
ใช่ครับ ได้รับเยอะมาก สิบ กว่าใบเลยนะฮะ รวมทั้งจากมหาวิทยาลัยในไทยด้วย แล้วก็เรื่องภาษา ท่านพูดภาษาเวียดนามได้ดีมาก ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะเคยไปลี้ภัยอยู่ที่นั่น
ค่ะ ยังไม่นับรวมบรรดาศักดิ์สมเด็จอัครมหาเสนาเดโช แล้วก็ยศจอมพลอีกนะคะ
ครับผม เครื่องราชก็ได้รับจากหลายประเทศรวมทั้งไทยด้วย มวม มปช
สรุปแล้วเส้นทางของสมเด็จฮุนเซน นี่คือการเดินทางที่ยาวนาน ซับซ้อนมากๆนะคะ จากนักรบเขมรแรง สู่นักการเมืองที่แปรพักตร์แล้วก็ปรับตัวเก่งจนครองอำนาจได้ยาวนานที่สุดคนหนึ่ง ก่อนจะส่งต่ออำนาจให้ทายาทแต่ตัวเองก็ยังคุมเกมอยู่เบื้องหลัง
ถ้าผมเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทีนี้อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า การที่ฮุนเซนยังมีบทบาทสำคัญมากๆอยู่ในโครงสร้างอำนาจแบบนี้ แม้จะไม่ได้เป็นนายกแล้วเนี่ย มันจะส่งผลต่อทิศทางของกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเน็ตยังไงต่อไป
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะ
แล้วก็อีกประเด็นคือความเปลี่ยนแปลงทางอุดมการณ์ที่เห็นได้ชัดมาก จากคอมมิวนิสต์เขมรแดงมาสู่แนวทางปัจจุบัน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลวัตการเมืองในภูมิภาคนี้ที่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่น่าสนใจนะคะ
ยินดีครับผม